ชมบรรยากาศยามเย็นนะฮะ บรรยากาศวิวทิวทัศน์ดูสวยงามยามเย็นนะ ก่อนจะถึงหกโมงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีเลย สวยนะ กำลังจะตกดินรับเหลี่ยม เขานะ สวยสวย บรรยากาศยามเย็นก็จะมีเสียงนกร้องอย่างนี้แหละครับ ประจำเลย เสียงนกร้องขับขานก่อนที่จะเข้ารังนอนนะ ตรงที่ ดวงอาทิตย์กำลังตก รับเหลี่ยมขอบฟ้าไปนะครับ ตรงนั้นนะขาวๆจะเป็นน้ำน้ำท่วมนะครับ น้ำมันขึ้นน้ำท้ายเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์นะ พระอาทิตย์ตกแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นดวงจันทร์นะฮะ พระจันทร์กำลังขึ้นนะครับ วันนี้น่าจะเป็นสิบสี่ค่ำนะครับ เดี๋ยวถ้าค่ำมาก็จะสว่างแจ้งนวลสวยงามนะครับ ความสว่างของพระจันทร์นะฮะตอนกลางคืน ได้บรรยากาศสวยงามนะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามารับชมนักด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ